เมื่อสักครู่นี้เราตรวจสอบไปแล้วสำหรับกรณีเหตุเพลิงไหม้
ครับ ที่เกิดขึ้น
ที่โรงงานกลั่นน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันบางจาก
ครับ
นะคะ
มาดูครับว่ามันจะกระทบกระเทือนประชาชนไหม
โอ้แน่นอนกระทบแน่นอน
ปั๊มน้ำมันบางจากเป็นยังไงบ้างนะครับ
นะคะ ค่ะเพราะว่าโรงกลั่นน้ำมันนะคะโรงกลั่นน้ำมันที่3ใช่ไหมคะ
ครับ 80,000 บาร์เรลต่อวัน
ที่ 80,000 บาร์เรลต่อวันนะคะ
ครับก็เยอะพอสมควร
ที่ไหม้ไปตามที่เห็นในภาพนั้นนะคะ
ครับ
ก็แน่นอนว่าย่อมกระทบเพราะว่ามีการหยุดกลั่นน้ำมันด้วยนะคะเป็นเวลากว่า1สัปดาห์ในช่วงที่รอการประเมินความเสียหายนะคะ
ครับ
ไปคุยกับทางผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรบริษัทบางจากคุณชวีวรรณเกียรติโชคชัยนะคะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะผอ.คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ทราบสาเหตุเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ ตอนนี้จริงๆแล้วเราก็ต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะว่าสาเหตุมันเกิดอะไรเกิดมา จากสาเหตุอะไรนะคะ แต่ว่าในขณะนี้นะคะ
ค่ะ
จาก การที่เราดูข้อมูลในเบื้องต้นนะคะ ว่าช่วงประมาณ 7:20 น.นะคะ ก็ได้เกิดเหตุ เกิดจุดติดไฟในบริเวณ ของหน่วยกลั่นที่3อะค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ ของหน่วยกลั่นที่3ของเราอะค่ะ ค่ะ
เกิดจากท่อใช่ไหมท่อมันรั่วหรือไงใช่ไหม
มันเป็นท่อค่ะ ใช่มันเป็นท่อที่เชื่อมมาละค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมฮะ
รั่วเหรอคะ
ค่ะ อะไรนะคะมันเป็น
เป็นลักษณะรั่วจนทำให้เกิดเพลิงไหม้เหรอคะ
ใช่
อืม
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะมันเป็นท่อรั่วนะคะ
ฮะ แต่ลง
แบบว่าหน่วยคือจริงๆแล้วมันเกิดอยู่ที่หน่วยกลั่นที่3นะคะ
ครับแต่เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ค่ะ
ผมเห็นว่าโรงกลั่นกำลังปิดเพื่อที่จะทำอะไรนะฮะปรับปรุงโรงกลั่นประจำปีอะไรสักอย่างนี่
อ๋อคือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ประมาณ1 เดือนนะคะ ซึ่งเราก็มีการหยุดซ่อมประจำปีอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราเพิ่งเปิดมาได้ประมาณสัก2อาทิตย์นะคะที่เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเพราะว่าเราเองเนี่ยจะมีการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะมีการหยุดซ่อมเลยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะประเมินความเสียหายณขณะนี้พอประเมินได้หรือยังคะผอ.
อ๋อ ก็ยังค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าในเบื้องต้น ถ้าเกิดสมมติว่าขอหน่วยกลั่นตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะต้องมีการสร้างใหม่เนี่ยก็คงจะใช้งบประมาณ100 ล้านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันต่างๆนะฮะน้ำมันต่างๆ
ค่ะ
80,000 บาร์เรลต่อวันใช่ไหมที่จะกลั่นที่นี่
ใช่ค่ะ 80,000 บาทก็หน่วยกลั่นตรงนี้ก็สามารถจะมีกำลังการผลิตเนี่ย 80,000 บาร์เรลต่อวันแต่จริงๆแล้วก็คงไม่มีผลกระทบแต่ยอดจำหน่ายภายในประเทศนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเรามีการสำรองน้ำมัน แล้วเราก็จะมีการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศมาด้วยนะคะเพื่อ
ครับ
ค่ะ
ที่จะป้อนแล้วก็มีการบริการลูกค้านะคะ ให้เพียงพอนะคะค่ะ
เพราะฉะนั้นปั๊มน้ำมัน
กระทบไม่กระทบนะคะ
ยังเหมือนเดิม
ไม่ค่ะไม่เพราะว่าเรามีสำรองอย่างเพียงพอนะคะและจริงๆแล้วเนี่ย
บริการเหมือนเดิม ครับ
นอกจากโรงกลั่นบางจากเราก็ยังมีโรงกลั่นในเครือของปตทนะคะอีก2แห่งอย่างไทยออยล์แล้วก็มีอะไรเงี้ยค่ะนะคะถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิด incident อะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถที่ช่วยเหลือกันได้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อืมครับครับ
ค่ะ
ถามเรื่องนี้นิดนึงนะคะผอ.คะว่า
ค่ะ
เรื่องของการจะทบทวนแผนฉุกเฉินแล้วก็ประเมินสถานการณ์หลังจากนี้ จะมีการจะต้องประจุมหารวบรวมที่จะหาแผน
อ๋อจริงๆแล้วนะคะเรื่องของมาตรการแผนฉุกเฉินเนี่ยเรามีการซ้อมประจำปีอยู่แล้วทุกๆปีด้วยนะคะและปีละ2ครั้งซึ่งในการที่เกิดอุบัติการหรืออุบัติเหตุในคราวนี้นะคะก็ต้องขอชื่นชม
สำรองยังไงคะ
หน่วย safety ของเราหรือว่าหน่วยรักษาความปลอดภัยของเราอะนะคะซึ่งสามารถจะดับเพลิงได้เองก็ควบคุมนะคะทุกๆอย่างเนี่ยภายใน40นาทีโดยประมาณนะคะ
ค่ะ
โอ้ครับ
ว่าไม่ให้มันขยายไปตรงที่จุดอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่ไอ้ด้วยตรงหน่วยตรงแต่โดยตรงหน่วยตรงนี้พอเกิดการรั่วไหลแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราจะจุดเรื่องของการเดินโรงกลั่นทั้งหมดทันทีเลยอะค่ะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
คะเพื่อ
ครับ
ให้มันมีความปลอดภัยกับทางชุมชน
อืม
ต่ออะไรซึ่งเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะผอ.คะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่กระทบสำหรับผู้ใช้รถยนต์นะคะที่กังวลกันนะ
อืม <laughs> จะไปหามาเติมให้ได้ 80,000 บาร์เรลต่อวันนะฮะของหน่วยกลั่นที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเรื่องของความคืบหน้าแล้วก็รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเหตุเพลิงไหม้โรงกลั่นน้ำมันบางจากก็สามารถติดตามได้ในสถานีข่าวระวังภัยนะคะตลอดทั้งวันวันนี้นะคะ
ครับ ฮะ 24 ชั่วโมงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เรารายงานตลอดนะครับตั้งแต่เช้ามาแล้ว
ค่ะ ไปดูกันที่เรื่องเตือนภัยที่มีการร้องเรียนกันมาเหลือเกินสำหรับคนที่
ครับ อืม ครับ
ทำธุรกรรมการเงินก็ดีนะคะมีบัตรเครดิตเนี่ยหลังๆและหลังๆก็อาจจะได้รับ message แปลกๆนะคะลุงแจ่มบอกว่าถ้าไม่ติดต่อไปเนี่ยจะถูกอายัดบัตรนะ
ครับ ใช่ ใช่ฮะ
หรือไม่ก็อาจจะมีการลักษณะ
แอบอ้างขอยืมบัญชีหน่อยโอนเงินให้อะไรอย่างนี้
แอบอ้าง ยืมหน่อย มาทางโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อใหม่เนี่ยแหละนะคะ
ฮะ ครับ ที่สำคัญที่สุดคือไปอ้างแบงก์ชาติเนี่ยฮะ ธนาคารกลางของประเทศเนี่ย
ไม่ได้อ้างธรรมดา เอาเบอร์แบงค์ชาติ
โทรไปได้เลยอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเราโทรไปก็เป็นแบงก์ชาติจริงๆเนี่ยแล้วจะไม่ให้เชื่อถือได้ยังไง
มาโทรได้ด้วยทำยังไง ค่ะ บางทีก็แอบหวั่นไหวว่าเอ๊ะแบงค์ชาติเขาโทรมาตามเราหรือเปล่านะคะก็เลยทำให้จะต้องติดต่อไปและสุดท้ายก็บางรายนะคะตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพแบบนี้นะคะทำให้วันนี้นะคะทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีความกังวลแล้วก็มีการประกาศเตือนทางเว็บไซต์ด้วยนะคะ
ใช่ไหม ครับ อืม ครับ ครับ อืมฮะ
รวมทั้งรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรนะคะจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างไปคุยกับทางคุณชนาทิพย์จริยาวิโรจน์ผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
ครับ อืม
สวัสดีค่ะผอ.คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเห็นบอกว่าแบงก์ชาติกังวลมากเลยเรื่องของการที่มาอ้างแอบอ้างชื่อของแบงก์ชาติเนี่ยไปหลอกลวงประชาชน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
คืออย่างนี้ค่ะ คือตอนแรกเนี่ยเรามีคนโทรศัพท์มาที่เบอร์ของแบงก์ชาติอะค่ะ
ครับ
ค่อนข้างหลายสาย ทีนี้น้องที่เขาอยู่ตรงนั้นนะคะเขาก็โทรมาแจ้งทางศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินว่า
อืม
เข้าใจว่ามี SMS หลอกลวงประชาชนไปเลยทำให้มีสายโทรเข้ามาตรงเบอร์เขาอะค่ะ
ครับ
ทีนี้พอเราเห็นปริมาณโทรค่อนข้างเยอะประมาณ 2 วันประมาณ100
ค่ะ
สายอะนะคะ
ค่ะ
อืม
เราก็เลยขึ้นเหมือนกับเตือนในเว็บไซต์เราว่าถ้าประชาชนได้รับข้อความ SMS อย่างนี้เนี่ยไม่ใช่แบงก์ชาติเป็นคนส่งไปอะค่ะ มันเป็น
ค่ะ
อืม
มิจฉาชีพที่หลอกลวงอะค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนเนี่ยหลงเชื่อ เพราะว่าส่วนใหญ่มิจฉาชีพเนี่ยพอเขาส่ง SMS ไปอย่างนั้นแล้วเนี่ย
อืม
เวลาต่อมาเนี่ยเขาก็จะโทรไปทำทีเป็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่แบงก์ชาติอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
อืม มีเป็นกระบวนการเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะหลอกให้ไปทำรายการที่ตู้ ATM อะค่ะ
ให้ทำอะไรบ้างฮะส่วนใหญ่ที่โดนกันเนี่ยฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะหลอกว่าเหมือนอาจ จะหลอกว่าติดบัตรเครดิตเนี่ยติดอายัดหรืออาจจะบอกว่ามีเงินเหมือนกับผิดปกติ
ฮะ
โอนเข้ามาในบัญชีอาจจะเป็นการฟอกเงินหรืออะไรเงี้ยนะคะคือมิจฉาชีพก็จะมีวิธีทำให้ผู้รับ
ค่ะ
อืม
message เหล่านั้นนะคะตกใจกลัว แล้วเขาก็จะบอกว่าถ้าจะต้องการเหมือนกับพิสูจน์ความจริงว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ไปทำรายการที่ตู้
ครับ อืม
ATM อะค่ะ
อืม
ฮะแต่จริงๆแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่อะไรจะมาแจ้งประชาชน หรือว่าทำธุรกรรมฝากเงินรับฝากหรือให้กู้อะไรกับประชาชนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะไป
ถูกต้องค่ะถูกต้องแบงก์ชาติเนี่ยไม่ได้ติดต่อธุรกรรมกับประชาชนโดยตรงอะนะคะ
ครับไม่เกี่ยวเลย อืมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแบงก์ชาติก็จะไม่ได้มีหน้าที่ที่จะเป็นคนส่งข้อมูลอะไรเหล่านี้
ฮะ
หรือแม้แต่ถ้าประชาชนเองได้ message ที่ว่าเป็นธนาคารพาณิชย์ต่างๆส่งข้อมูลไปก็ยังไม่ควรจะเชื่อนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ควรจะวางโทรศัพท์ไปแล้วก็โทรกลับไปสอบถามกับธนาคารพาณิชย์ที่เราเป็นลูกค้าเองอะค่ะ
อืม
ค่ะ
โดยหาเบอร์จากอาจจะจาก1133หรือว่าหาจากเว็บไซต์ก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าหลังบัตรเครดิตของตัวเองมันก็จะมีเบอร์ติดต่อของศูนย์ของธนาคารพาณิชย์ของตัวเองอะนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ต้องอย่าเพิ่งเชื่อใช่ไหมคะท่านผอคะจะต้องอย่าเพิ่งเชื่อก่อนแล้วโทรกลับไปตรวจสอบแล้วจริงๆเรารู้ดีอยู่แล้วนะคะว่าเราเรียกว่ามีเงื่อนไขยังไงกับธนาคารเจ้าของบัตรต่างๆค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่แต่บางทีเขาก็จะมีวิธีพูดให้แบบหลอกล่อไปมาให้คนรับฟังตกใจอะค่ะเราถึงบอกว่าอย่าไปเชื่ออะไรพวกนี้ถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ทำธุรกรรมเหล่านี้
ครับ
ก็วางโทรศัพท์ไปเลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องสนใจกับพวกมิจฉาชีพพวกนี้อะค่ะ
ค่ะมี
อืมส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของกู้ใช่ไหมฮะคือบัตรเครดิต
ส่วนใหญ่เขาก็จะอาจจะก็จะมาพูดเรื่องอาจจะมีเรื่องบัตรเครดิตเรื่องว่าเงินเข้าเคลื่อนไหวในบัญชีผิดปกติก็มีค่ะ
บัตร ใช่ไหม อืมฮะ
ค่ะ ค่ะยังไงนะคะมีเหมือนกับว่ามีเงินโอนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อาจจะบอกว่าเนี่ยเห็นว่ามีเงินโอนเข้ามาในบัญชีคุณมีความผิดปกติเนี่ยน่าจะเป็นการฟอกเงินหรือเปล่าอย่างนี้ก็มีค่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณ
ทีนี้ถ้าเราตกใจว่าบอกว่าเอ๊ะเราไม่
ค่ะ
เออ
ได้ทำแต่สงสัยมันมีแน่เลยเขาก็บอกเอองั้นคุณต้องไปยืนยันความถูกต้องไปที่เครื่อง
เออ
ค่ะ
ATM อย่างเงี้ยค่ะ
แจ้งไปที่นี่นะเราจะตรวจสอบให้อะไรอย่างนี้
ค่ะ
ประมาณอย่างนั้นนะคะ
ใช่ไหมฮะ เราพอเราแจ้งเขาไปเกิดอะไรขึ้นฮะ
พอเราตามเขาไปที่ ATM เขาก็จะบอกว่าให้เรากด
ครับ
ตามที่เขาบอกอะค่ะแต่เขาก็จะไม่ได้บอกว่าให้กด
ฮะ อืม
อะไรแต่เขาจะบอกว่ากดปุ่มทางซ้าย
ครับกดไปเบอร์นี้อืมฮะ
อันที่สองทางซ้ายแต่ซึ่ง
ค่ะ
ครับ
จริงๆเจตนาเขาก็คือจะให้เรากดเลือกเมนูภาษาอังกฤษก่อน
อ๋อฮะ
อ๋อให้เราไม่งงๆ
แล้วพอหลังจาก เราจะได้อ่านไม่ทันค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะพูดเร็วๆหลังจากนั้นเขาก็จะบอกแบบนี้ค่ะกดปุ่มซ้ายขวา
อืม ครับ
อันดับที่2
ค่ะ
3จริงๆก็คือเป็นการสั่งว่าให้โอนเงินจากบัญชีเราเนี่ย
อืม อืม
ไปยังบัญชี
ครับ
มิจฉาชีพนั่นแหละค่ะ
ผลก็คือเงินเราในบัญชีหมด
สุดท้ายโอนไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเงินเราในบัญชีนี้ไม่เหลือเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเอ๊ะผอ.คะตรงนี้ไม่สามารถตรวจสอบได้เหรอคะว่าปลายทางที่มีพฤติกรรม
อืม โทรมานะ
ในการฉ้อโกงประชาชนแบบนี้จากกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยค่ะเป็นใครยังไงประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไหมคะ
อันนี้ เนี่ยเข้าใจว่าทาง DSI กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ตามจับแก๊งพวก call center พวกนี้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ที่ก็จะเห็นตามในหน้าหนังสือพิมพ์อะค่ะอย่างแบงก์ชาติเนี้ยถ้าเรามีเบาะแสอะไรบางทีเราก็จะแจ้งไปทางตำรวจเหมือนกันนะคะแต่คนที่จะต้องดูแลเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็น
อืม
ทางตำรวจกับ DSI อะค่ะ
ค่ะ
ครับแต่แทนที่เราจะเตือนประชาชนเนี่ยเราพอจะรู้ไหมฮะว่า แก๊งนี้กวนนี้มันจะไปตาม คนร้าย
โอ้เราแบงก์ชาติคือแบงก์ชาติอาจจะไม่ได้มีหน้าที่ตรงที่จะไปตามจับผู้ร้ายแต่มีหน้าที่ที่จะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบว่ามันมีภัยทางการเงินแบบนี้อะค่ะแล้วก็ต้องระมัดระวังเราก็จะมีการขึ้นเตือนในเว็บไซต์และในเว็บไซต์เราเองก็จะมี
น่าจะง่ายกว่าไหม นะ ประสาน ใช่ ใช่ ครับ อืม
หัวข้อที่ให้เข้าไปดูเรื่องภัยทางการเงินว่ามันมาในรูปแบบไหนได้บ้างนะคะ
ค่ะ
อืมครับ
เพื่อให้ประชาชนมีความรู้แล้วก็ระมัดระวังตัวค่ะ
อืมแต่กว่าเราจะรู้ตัวนี่เงินเราหมดแล้ว <laughs>
ค่ะแต่ถ้า
หลายๆท่านต้องเสียเงินกับแก๊งเหล่านี้นะคะ
ใช่ไหมฮะ กว่าเราเงินเราหมด หมดแบงค์เลย
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนกับมีการประชาสัมพันธ์ไปค่อนข้างเยอะเดี๋ยวนี้ประชาชนพอได้รับโทรศัพท์แปลกๆหลายคนก็จะทราบนะคะแล้วก็จะ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
วางไปแต่ตอนนี้เนี่ยพวกมิจฉาชีพเขาก็มีวิธีการที่ลึกล้ำขึ้นนะคะจากเดิมเขาอาจจะใช้เบอร์
ค่ะมีวิธีการใหม่ๆมากขึ้นอีกค่ะ
อืม
แปลกๆโทรไปคนก็ไม่รับปัจจุบันนี้เขาก็จะมีวิธีให้ขึ้นเบอร์เป็นแบบเบอร์ปปงก็ได้แบบคือใส่ให้มันเห็นเป็นเบอร์สถานที่ราชการต่างๆ
ค่ะ
อืม
ก็ได้นะคะเราถึง
ค่ะ
ครับ
บอกว่าไม่ว่ามันเป็นเบอร์อะไรแต่พูดจาแปลกๆอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่ต้องฟังอะค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเชื่อให้ประชาชนบอกได้เลยว่าถ้ามี อ้างว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็ไม่ต้องเชื่อ
ใช่ค่ะเพราะเราไม่โทรเราไม่ได้มีธุรกรรมกับประชาชนทั่วไปอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปทำ เพราะว่า ใช่ฮะเพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะติดต่อกับทางธนาคารพาณิชย์เท่านั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับไม่เกี่ยวกับประชาชนเลย
ใช่
ค่ะไม่มี
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทั้ง SMS ไม่มีทั้ง
มิจฉาชีพ ไม่มี
ไม่มี
การโทร
ทั้งนั้น
ค่ะ
มานะคะ
ครับ
ไม่มีค่ะ
อืมมิจฉาชีพแอบอ้างทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอืม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มากันอีกแล้วนะคะแก๊งมิจฉาชีพคิดวิธีใหม่ๆตลอดนะคะ
<laughs> ฮะ ใช่แต่คราวนี้อ้างแบงค์ชาติเลยซึ่งน่าเชื่อถือมาก
ค่ะ ค่ะแล้วมีเบอร์แบงค์ชาติโทรมาด้วยนะคะ
ครับ สุดท้ายก็คือการหลอกลวงนั่นเอง
ย้ำเลยนะคะแบงค์ชาติบอกว่าไม่มีหน้าที่ในการมาอายัดบัตรเครดิตหรือว่ามีการมาขอข้อมูลบางทีโทรมาขอบัตรประชาชนอะ
ครับ เกี่ยวข้อง ใช่
หมายเลขนะคะ
หมายเลขบัตรเครดิตหมายเลขบัญชีบ้างอะไรบ้าง
ค่ะต้องระวังนะคะตรวจสอบกลับไปยังเจ้าของบัตรธนาคารก่อนนะคะเดี๋ยวพักกันอีกสักครู่กลับมาช่วงสุดท้ายของลุงแจ่มออนแอร์ไปดูช่วงฟ้องด้วยภาพค่ะ
ฮะ